สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับคำม่วนพาแซบจ้า วันนี้แกงหน่อไม้จ้า เมนูแกงหน่อไม้นะจ้า หน่อไม้เป็นหน่อเลยจ้าท่านผู้ชม เรามาดูการหั่นก่อนหน่อไม้ก่อนนะจ้าท่านผู้ชม นี่หั่นเสร็จไปนิดหนึ่งแล้วจ้าท่านผู้ชม แล้วก็มาหั่นต่อนะจ้าท่านผู้ชม หั่นแล้วเราก็ไปต้มนะจ๊ะ เนี่ยมันจะได้จืดๆ จะได้แกงเปอะนะจ๊ะ วันนี้แกงเปอะ อร่อยแน่นอนท่านผู้ชมวันนี้ เป็นหน่อเลยท่านผู้ชม โอ้ย ขาว หน่อไม้สดๆ เลยนะจ๊ะ อันนี้หน่อไม้สดๆ เลย เห็นไหม เนี่ยท่านผู้ชม เราหั่นหน่อไม้ก่อนนะ ไหน หั่นเสร็จแล้วเราก็ไปต้มนะพี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปต้มเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ จ้า หม้อหน่อไม้เดือดฝุดๆๆ เลยท่านผู้ชม แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้แกงเปอะเด้อจ้ะเด้อ นี่เห็นบ่ หน่อไม้นะ เราเดือดแล้วนะ เราต้มอยู่ หลังจากต้มเสร็จแล้วเราก็ไปเทน้ำออกนะจ๊ะท่านผู้ชม สักพักเราก็ไปเทน้ำออก มันจืดก่อนเนาะ มาจ้ะท่านผู้ชม เราก็มาตัดเห็ดเลยนะจ๊ะ รอตัดเห็ด รอต้มหน่อไม้อยู่นะจ๊ะท่านผู้ชม เห็ดนางฟ้า เราใส่เห็ดนางฟ้าจ้า แกงเปอะน้ำใหญ่น้ำสีนะท่านผู้ชม เห็ดมาจากตลาดนะจ๊ะ เป็นถุงเลย น่ากินมากเลยท่านผู้ชมเลย เห็ดขาวๆ ใหญ่ๆ เป็นกะละมังเห็นไหมท่านผู้ชม ซื้อมาเป็นถุงเลยจ้าท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ถุงเราใหญ่ๆ เป็นเห็ดนางฟ้า แกงอร่อย แซ่บพี่น้องเอ้ย แกงเปอะบ้านเราไหนไหม เห็ดมีแต่เห็ดเยอะเลยนะเห็ดนะ ใส่เยอะ ข้าวพนักงานจ้ะท่านผู้ชม น่ากินมากนะจ๊ะท่านผู้ชม เห็นไหม มาจ้ะท่านผู้ชม หลังจากที่ต้มเสร็จแล้วเราก็มาตักน้ำออกเลยจ้ะท่านผู้ชม มาตักหน่อไม้ออกจากนี่ ใช้น้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันต้องแกงหม้อใหญ่จ้า เห็นไหม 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 เห็นบ่นี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ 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 โอ้ย น้ำมันร้อนนะพี่น้องเด้อ คนเป็นร้อยจ้า กับข้าวพนักงานนะจ๊ะ เอามาจ้ะท่านผู้ชม แกงหน่อไม้นะจ๊ะท่านผู้ชม ใส่น้ำยานางจ้า นี่เห็นไหม น้ำยานางซื้อมาจากตลาดนะจ๊ะ เข้มข้นจ้าท่านผู้ชม นี่เอาเป็นถุงเป็นถุงเลย เขย่าก่อนนะ ก่อนจะใช้ มันจะได้ไม่ติดถุง จ้า ถุงที่ 4 นะท่านผู้ชม ใส่ไปเลยถุงที่ 4 ถุงที่ 5 จ้า ถุงที่ 5 ถุงที่ 6 ทั้งหมด หกถุงนะคะ น้ำยานางค่ะ น้ำยานางใส่แกงหน่อไม้ แกงเปอะ ท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้ว เราก็รอน้ำยานางเดือดก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม ก็นี่พี่น้องเอ๋ย มีผักกะแยงบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ ผักกะแยงเป็นตาหอมหอมหอม ใส่แกงเปอะนะจ๊ะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าสวยๆ งามๆ ขาวจวดๆ พี่น้องเอ๋ย แกงเปอะ วันนี้แกงเปอะหอม พี่น้อง คิดฮอดเด้ คิดฮอดบ้านเฮาเด้ จ้าท่านผู้ชม หม้อเดือดแล้วจ้า แล้วหน่อไม้เดือดแล้ว เฮาก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยพี่น้อง เทลงไปเลยเนาะ จวดๆ ไปเลย ขอโทษเด้อ มือหยิบ แกงเปอะเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นกะละมังจ้าท่านผู้ชม ขออนุญาตนะ เอากับคนพี่น้อง จ้า เราหน่อไม้เสร็จแล้วก็เทลงเลย เปิดไฟแรงๆ ท่านผู้ชม ให้มันเดือดนะพี่น้องเนาะ คิดฮอดบ้านนะพี่เจ้าเอ้ย แกงหน่อไม้นะบ้านเฮาเนาะ น้ำยานางเขียวบึ้นๆ เลย ก็พอเดือดสักพักเราค่อยใส่ข้าวเบือ ใส่พริกเนาะพี่น้อง มา น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เฮามาใส่ข้าวเบือก็เลย เป็นบอกข้าวเบือปั้น ข้าวเบือนี่ปั้นเด้อพี่น้อง บ่ได้ตำเด้อจ้าเด้อ บอกไว้ก่อนเด้อ สูตรบ้านเฮานะ เทลงไปเลยนี่ นี่ บอกข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือก่อนพี่น้อง ให้มันสุก คนให้มัน กลัวมันติดหม้อนะจ๊ะท่านผู้ชม เห็นบ่นี่ เห็นบ่ โอ้ย หยดย้อยย้อยเยอะนะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ โอ้ย แกงเปอะนะ เดือดจ้า เดือด เห็นบ่นี่ โอ้ย พี่น้อง แกงเปอะพี่น้องเอ้ย ไหน น่ากินมากเลย หอมพี่น้อง หอมน้ำ หอมน้ำยานางพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ขวดไปเลยซุมเจ้าเอ้ย เห็นบ่ แกงเปอะ แกงเปอะ คนกันนะพี่น้องเนาะ คนจักหน่อยกันเนาะ เพื่อมันบ่ติดก้นหม้อนะพี่น้องเนาะ หอมพี่น้อง หอมน้ำปลาแดก ปลาแดกก็สำเร็จรูปพี่น้องเอ้ย บ่คือปลาแดกบ้านเฮา ถ้าปลาแดกบ้านเฮาโอ้ ปลาซิวน้อยนะพี่น้อง มันก็หอมครับ วันนี้ดอก แต่นี่ก็แซ่บคือกัน แซ่บคนละรสชาติ เอามาตามด้วยพริกเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้นะ เอามาตามด้วยพริก พริกก็เป็นโถ จังเผ็ดจังแซ่บพี่น้องเอ้ย เอามาคนพี่น้อง คนให้พริกลงก่อน
ไม่ใช่แกงหน่อไม้นะ ธรรมดา
โอ้ พี่น้องเอ้ย หอม แป้งนัวพี่น้อง ใส่ชูรสจ้า จังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ หม้อมันหลาย หม้อมันใหญ่ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายใส่น้อยเนาะ ถ้าบ่ใส่หลายก็บ่แซ่บเนาะ มาพี่น้อง เอาเห็ดนางฟ้าลงไปเลย เทลงไปเลยนี่ โอ้ย แกงเปอะมื้อนี้นะ หอมดี เทลงไปในหม้อเลย เห็นบ่ หอม เดี๋ยวคนให้มันสุกจักหน่อยแล้วเราค่อยตามด้วยผักสะแงงนะพี่น้องเนาะ ผักสะแงงอยู่ที่หน้าบ้านเฮานะ อยู่พี้ก็ได้กินเด้อ อยู่พี้ซื้อเอา ไม่ได้ปลูกนะ
ยั่วๆ จ้า
ยั่วๆ จ้า พี่เจ้าเอ๋ย เข้มข้นมากเลย มาพี่น้อง ใส่ผักขะแยงเด้อ นี่ หอมพี่น้องเอ้ย ก็ขั้นตอนสุดท้ายเด้อนี่เด้อ นี่บ่ เจ้าเลย เอามาคน ผักขะแยงยุบแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมเจ้าเอ้ย บ่ เอาก็มาซีมกันพี่น้อง มานี่นะ มันสิแซ่บบ่หรือบ่แซ่บ เอามาซีมกันพี่น้อง มาซีม รสชาติจะเป็นจังได พี่น้อง แซ่บคือบ้านเฮาเลย นี่พบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า